สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ตอนนี้ก็จะมา test เครื่อง ยี่ห้อนี้นะครับ เป็น PL Sine Wave Inverter and AC Charger นะครับ รุ่นนี้เป็นแบบ MPPT 60 แอมป์นะครับ Charger แบบ MPPT ก็เป็นไฮบริดเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น 3,000 วัตต์นะครับ นี่นะครับ โมเดล GSI GSL นะครับ 30224M60 นะครับ น่าจะเป็น I นะครับ I ที่มาจากคำว่า Inverter นะครับ นี่นะครับ รับแรงดัน 24 โวลต์นะครับ Input Voltage ได้ 220 นะครับ เป็นไฮบริดก็ต่อไฟ 220 เข้าก็ได้นะครับ มีทั้ง AC in และก็ AC out นะครับ ตัวนี้จะทำหน้าที่ เป็นไฟสำรองนะครับ ที่จ่ายให้กับตัวเครื่องแบตเตอรี่หมด หรือว่าแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่มีแสงแล้วนะครับ ก็ จะ บายพาสนะครับ จากไฟ AC input ไปยัง AC output จ่ายตรงให้กับโหลดนะครับ ตอนนี้ต่อไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปแล้วนะครับที่100 โวลต์นะครับ นี่ เนื่องจาก จ่ายแรงดันเข้าไปนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ switching 2 ตัวอนุกรมกันนะครับ 50 กับ 50 ก็จะเป็น 100 โวลต์นะครับ ตัวนี้ MPPT เริ่มต้นที่ 60 โวลต์จนถึง 100 โวลต์นะครับ เดี๋ยวต้องเพิ่มเป็น ตอนนี้ 50 บวก 50 นะครับ ก็จะเป็น 100 โวลต์ ดูการต่ออันนี้จะเป็นโหลดนะครับ เป็นหลอดไฟขนาด 350 วัตต์ มีไฟ DC in นะครับ ก็ใช้สายเส้นเล็กๆนะครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ จ่ายเข้ามาที่ 26 โวลต์ 18 แอมป์นะครับ ลองเปิดเครื่องดูนะครับ เครื่องทำงานนะครับ ดึงโหลดไปที่ 7% กับไฟ ทำหน้าที่แทนโหลดนะครับ ทำหน้าที่เป็นโหลดนะครับที่ 250 วัตต์บวกกับอีก 100 วัตต์นะครับ ก็จะเป็น 350 วัตต์ แล้วก็มีไฟ PV เข้ามานะครับ ที่ 100 โวลต์นะครับ นี่นะครับ 99 100 โวลต์ เดี๋ยวผมขอลด เดี๋ยวมันจะเกินสเปคนะครับ ลดนิดนึงนะครับ 49 กับ 49 ก็จะเป็นที่ 98 โวลต์นะครับ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ เครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับดึงโหลดจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สังเกตดูนะครับไฟที่จ่ายแทนแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ จะกินแรงดัน อยู่ที่ 26 โวลต์นะครับ แต่กระแสไม่กินนะครับเห็นไหมครับกระแสเป็นศูนย์ เดี๋ยวผมจะลองลดไฟ ของแผงโซลาร์เซลล์ลงนะครับ ลดแล้วนะครับจะเห็นว่า มันจะดึงไฟจากแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ สำหรับอินเวอร์เตอร์2ตัวนะครับทำหน้าที่แทนแผงโซลาร์เซลล์นะครับเมื่อแรงดันแปรผัน กระแสก็จะแปรผันไปด้วยนะครับ ถ้า แรงดันของแบตเตอรี่อ่อนนะครับมันก็จะทำการชาร์จไปด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าแรงดันของแบตเตอรี่สูงขึ้น ได้ตามค่าที่เราตั้งไว้ที่เครื่องนะครับ มันจะไม่กินไฟจากแบตเตอรี่เลยนะครับมันจะดึงไฟจากโหลด จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับมาโดยตรง จ่ายให้กับโหลดนะครับ แบตเตอรี่จะทำงานก็ต่อเมื่อ ไม่มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์หรือว่าแดดอ่อนนะครับ ทำงานได้ดีนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ อาการเสียที่นำมาซ่อมนะครับก็ขั้ว ด้าน DC ช็อตนะครับเนื่องจาก MOSFET ด้านในนะครับช็อต เปลี่ยนไป 24 ตัวนะครับ เปลี่ยนไปทั้งหมด 24 ตัว อาการหนักอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีภาคไดนะครับเสีย เป็นทรานซิสเตอร์ไดนะครับ เสีย ตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ถือว่าตอนนี้ใช้งานได้ ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลดแรงดันจาก switching ตัวนี้นะครับซึ่งทำหน้าที่แทนแบตเตอรี่นะครับตอนนี้ใช้ไฟอยู่ที่ 26 โวลต์ผมจะลดแรงดันเปรียบเสมือนกับ แบตเตอรี่อ่อนนะครับ ไม่มีผลอะไรเห็นไหมครับ ขณะที่ไฟจาก แบตเตอรี่อ่อนแล้วนะครับ ก็ยังมีแรงดันจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาดันให้ ไฟ ของแบตเตอรี่คงที่แล้วก็ชาร์จลงด้วยนะครับ แบบนี้มันจะไม่ค่อยเห็นผลนะครับ ถ้าหากไม่ได้ต่อระบบจริงๆ ผมลองเร่ง ไฟนะครับ ให้สูงกว่าแผงนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ มันดึงไฟจากแบตเตอรี่ไปใช้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ 9 แอมป์นะครับ เดี๋ยวผมลองลดแรงดันดู ให้ต่ำกว่า 26 โวลต์นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้นะครับ ต่ำเกินที่ตั้งไว้นะครับ เครื่องก็จะตัดไปนะครับ ทางที่มีแผงโซลาร์เซลล์เพียงพอนะครับ ถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่าที่ตั้งค่าไว้นะครับ เครื่องก็จะตัดไปนะครับ นี่ 22 โวลต์ 23 โวลต์ 24 นะครับ ถ้า 24 เครื่องจะเปิดได้นะครับ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าของเครื่องนี้นะครับ ว่าลูกค้าตั้งยังไงนะครับ โดยกดปุ่ม Enter ค้างไว้ นี่นะครับ เมนูแรกนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นการตั้งค่า ภาษานะครับ Language Setting นะครับ มาดูอันที่สอง อันที่สองเป็น Setting Mode Setting นะครับ System Mode Setting นะครับ ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ กดเข้าไปดู ก็จะมีหลายโหมดนะครับ ว่าจะเลือกใช้โหมดอะไรนะครับ Eco Mode Generator Mode อันนี้จากการไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ อันนี้คุณลูกค้าตั้งมาเป็นโหมดแบตเตอรี่นะครับ สามารถตั้งกระแสได้ด้วยนะครับ กระแสชาร์จ จากแบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ ชาร์จจากแผงเท่าไหร่นะครับ นี่คุณลูกค้าตั้งไว้ที่ 30 แอมป์นะครับ ชาร์จจากแบตเตอรี่ทั้งที่ตั้งได้จนสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 60 แอมป์นะครับ อันนี้เป็น Alarm Setting นะครับ ตั้งเปิดปิดเสียง ทำงานได้ปกติดีนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ยี่ห้อนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูนนะครับ ในช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ